วันนี้นะครับผม ผมจะมารีวิว รูบิก X-Man Tornado v.3 นะครับ รุ่นที่ผมซื้อมาคือรุ่น Pioneer นะครับผม เป็นรุ่นที่เป็น Maglev นั่นเองนะฮะ รุ่น Flagship ที่ฮิตกันเขาจะใช้เป็นสปริงนะฮะ ก็สังเกตได้ว่าจะมีคอ magnet ด้วยนะครับ คือผมเคยแกะแล้วลองเล่นไปสักอาทิตย์หนึ่งแล้วนะฮะ ทำให้ผมค่อนข้างจะชินกับลูกกันมารีวิวนะครับผม นี่คือคลิปแรกผมเลยนะฮะ รูบิกลูกนี้ครับเป็นรูบิกที่มีผิวแบบที่มันไม่ใช่ทั้งด้านทั้งเงานะครับผม เป็นรูบิกแบบ ผิวกึ่งกลางนะฮะ ก็สังเกตได้ ว่าจะมีการเล่นกับแสงเล็กน้อยนะฮะ ว่าสวยมากเลยทีเดียวนะครับผม อ่ะ ส่วนของกล่องนะฮะจะเป็นกล่องแม่เหล็กฮะ สังเกตได้ว่ามันจะดูดฟึบๆๆนะฮะ ไม่มีสปริงนะฮะ ในกล่องในกล่องอุปกรณ์กันบ้างดีกว่านะฮะ กล่องแดง อ่า นี่คือถุงผ้าของ X-Man นะครับผม ผมคิดว่าถุงผ้าของ X-Man นี่มี texture ที่ดีมากเลยนะครับผม ดูพรีเมียมมาก แต่แต่มันไม่ใช่ผ้ากำมะหยี่แบบแกนนะครับผม ต่อไปนะฮะ ที่ปรับแม่เหล็กนะครับผม ส่วนนี้จะเอาไว้ปรับแม่เหล็กตรงด้านข้าง มีความแข็งแรงนะฮะ ไม่หลุดไม่หักง่าย นี่ผ้าเช็ดรูบิกครับ เอ่อ นี่เป็นคู่มือการปรับนะครับผม คู่มือการปรับรูบิกลูกนี้นะฮะ ก็จะมีวงนอกกับวงใน เดี๋ยวผมจะมาอธิบายการปรับรูบิกภายในภาคหลังนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้ถือว่าพัฒนาการปรับมาได้ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับ ดูแล้ว เอิม นี่คือบัตร X-Man สักอย่างหนึ่งนะ ผมก็ไม่เข้าใจว่ามันคืออะไรนะฮะ ก็ดูดูไปก่อน อ่ะ ผมเก็บก่อนนะครับ อ่ะ มาดูรูบิกกันนะครับผม รูบิกลูกนี้แบบ เพราะว่า speed ผมว่า speed มันเยอะไปหน่อยนะฮะ คือแบบมันลื่นมากเลยนะฮะ แถมรู้สึกโหวงๆ เป็นรู้สึกที่ดี ความรู้สึกที่ดีของ maglev นะฮะ ความเร็วและควบคุมก็ได้อยู่นะฮะ ไม่ได้แย่ ว่าดีมากเลยทีเดียว ครับผม ผมจะพูดเรื่องของการปรับแต่งรูบิกลูกนี้กันนะครับผม เพื่อจะทำให้มัน speed น้อยลงหรืออะไรก็ตามนะฮะ ไม่ว่าเป็นการ cutting ก็ตามนะฮะ คือการปรับแต่งก็จะเหมือนรูบิกลูกอื่นนะฮะ อยู่ตรงกลาง แต่ว่าที่มันพิเศษก็คือไม่ต้องใช้เครื่องมือในการปรับแต่งนะครับผม สามารถดึงตรงนี้ขึ้นมาแล้วก็ปรับได้เลย แต่ต้องระวังหน่อยนะครับผม เพราะว่าบางทีมันอาจจะอ่อนแล้วก็หักได้ นะฮะ หมุน แล้วก็ดูตามคู่มือนะฮะว่าหมุนไหนปรับน็อตมุมไหนปรับสปริงอะไรประมาณนี้นะฮะ ซึ่งก็ถือว่าผมว่าปรับง่ายมากเลยนะครับผม เป็นเทคโนโลยีที่ผมว่าเยี่ยมไปเลยนะฮะ แล้วการปรับแม่เหล็กนะฮะก็จะเหมือนรุ่นอื่นๆนะฮะ คล้ายๆกับพวก ดับเบิลยู อาร์ เอ็ม นะฮะ มีเห็นไหมจะมีแบบจุดสามจุด มีบวกมีลบนะฮะ เพื่อจะดูระดับของแม่เหล็กว่าจะเอาแรงหรือเบา ส่วนตัวผมก็ปรับกลางๆนะครับผม สปริงอยู่ที่สอง เอ่อ น็อตอยู่ที่สามนะฮะ ประมาณนี้ มาครับผม ผมก็จะเล่นรูบิกให้ดูเป็นจำนวนหนึ่งโซมนะฮะ เพื่อจะเห็นเสียงของการบิดนะฮะ ผมที่ผมเล่นรูบิกแค่โซมเดียวเพราะว่า ผมเล่นกากนั่นเองนะฮะ ผมเพิ่งหัดเล่นได้ประมาณสองเดือนฮะ นะฮะ เห็นว่าเสียงค่อนข้างจะนุ่มเลยนะครับผม แล้วก็มีความลื่นมาก จบการรีวิวเพียงแค่นี้ครับ ไว้เจอกันใหม่นะฮะ ผม คินฮะ บ๊ายบาย